เราก็ดีใจว่าแกคงยังไม่มีแผนสึกสึกหรอกอะไรหรอกแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรต่อให้แบบเราสึกมาแล้วอ่ะพี่เรายังอยู่พี่ปองยังอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็ มีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยก็ tag team กันแท็กคู่กันดิฉันอยากเห็นภาพแกอยู่ในผ้าเหลืองพอแกใส่ผ้าเหลืองปุ๊บเหมือนแกดูมีราศีเลยอะ
ทำเอาหลายคนแห่สงสัยกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอดีตพระนักเทศน์ที่ทุกคนรู้จักกันในนามพระมหาสมปอง หรือสมปองนครไธสงที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวแบบรัวๆเลยนะคะ เหมือนมีเรื่องอัดอั้นตันใจ จากปกติที่มีการลงเรื่องของธรรมะให้ได้ตื่นรู้ เปลี่ยนแนวมาเป็นวัยรุ่นคนละขั้วจนชาวเน็ตเนี่ยมองว่าเหมือนโดนแฮ็กหรือเปล่า แถมไม่ได้โพสต์แค่ สองสาม โพสต์เท่านั้นนะคะ แต่เป็นเนื้อหาที่ออกแนวทางโลกซะมากกว่าทางธรรม โดยหนึ่งในโพสต์นั้นมีการเปิดเผยถึงอาการซึมเศร้าของตนเองด้วย โดยบอกว่าคุณรู้ไหมผมเป็นซึมเศร้ามาตั้งแต่ก่อนสึก ซึ่งผมไม่อยากสึก ผมอยากเป็นพระ หลังจากนั้นก็มีความกดดันทำให้ผมไม่อยากเจอใคร ไม่สนโลกไม่ยินดียินร้าย ไปไหนคนเรียกถ่ายรูปขอโทษที่ผมยิ้มแห้งๆ เพราะผมทุกข์ในใจ วันนี้ผมได้ไฟจากน้องผมมาหาปั่นจะสู้ นอกจากนี้นะคะก็มีการเผยถึงสาเหตุการโพสต์รัวๆ เจ้าตัวชี้แจงให้ได้ทราบว่าเห็นโพสต์บ่อยๆ ทุกท่านอาจเป็นห่วง ความจริงสมปองเป็นลูกน้องบอสมาร์คทุกวลีทีท่าคือมหาสมปองแท้จริงแน่จริงส่งดาวแฮชแท็กมหาชอบสุจริต และนี่ก็เป็นโพสต์บางส่วนค่ะที่เจ้าตัวได้มีการเปิดเผยผ่านทาง Facebook ส่วนตัวนั่นเอง โดยเจ้าตัวนะคะได้ออกมาเปิดใจกับทางห้องข่าวภาคเที่ยง ยอมรับว่าโพสต์เองทุกโพสต์เป็นสิ่งที่อยากจะพูดระบาย แล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่โพสต์ออกไปอย่างที่โพสต์นี้เนี่ยแหละ ที่บอกว่าโพสต์ธรรมะความดีไม่มีคนสนใจ ต่อไปจะโพสต์จุดๆให้พวกสูสู่กระทะทองแดง เวลคัมฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่ฉันนะสิฉันนะสิ แล้วก็มีโพสต์อีกรัวๆเลยนะคะ โดยอดีตพระนักเทศน์เนี่ยบอกเลยว่าที่สื่อออกไปโพสต์ออกไป อยากจะทำในสิ่งที่อัดอั้นตันใจ การที่ตนมอบความสุขให้คนอื่นใช่ว่าภายในใจไม่มีความทุกข์ เพียงแต่ได้ระงับทุกข์ไม่ให้แสดงออกมา ยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยมีความสุข มีน้อยใจในชีวิตบ้าง แต่ไม่ได้เกี่ยวกับคนรอบข้างหรือแพรรี่ที่โด่งดัง เพราะเราก็ต่างคนต่างทำงานและยังได้พูดคุยกันเสมอมา ตอนนี้อดีตพระนักเทศน์นะคะกำลังอยู่ในช่วงทบทวนตัวเอง ลังเลใจอยู่ว่าตนป่วยสุขภาพจิตหรือเปล่า หากเป็นไปหนักมากกว่านั้นเนี่ยคงจะได้ไปพบจิตแพทย์ เพราะทุกวันนี้การพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการรักษาหัวใจ ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกคนที่ส่งเข้ามา และยังฝากบอกด้วยนะคะว่ายังรับงานอยู่เสมอขณะที่ทางด้านของแพรรี่ไพรวัลย์ในฐานะน้องคนสนิทก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ประมาณที่ว่าเสียใจนะตอนที่พี่เป็นกระแส มีแต่คนห้อมล้อม แต่พอมีดราม่าก็หายกันไปหมด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องเอาเป้าหมายอุดมการณ์ของเราเป็นจุดยืนเอาไว้ก่อน เพราะคนเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ นั่นมันไม่ได้มาจากความจริงใจ แต่เพราะเรามีผลประโยชน์ให้เขาหยิบฉวยได้ แต่ก็ไม่ได้โทษทั้งหมดหรอก เพราะมันก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ในส่วนที่พี่ชายโพสต์ออกไปรัวๆ ตนก็คิดว่าช่วงนี้แกน่าจะเครียดแหละ เรื่องนี้ก็พูดยากเหมือนกัน ตนอยากให้สมปองยังบวชอยู่ด้วยซ้ำ ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะสึกตามมาด้วย เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนในไลฟ์นี้ของแพรรี่กันเลยค่ะ
ดิฉันน่ะเดาถูกดิฉันน่ะบอกเคยเคยพูดและให้สัมภาษณ์แล้วว่าดิฉันน่ะดิฉันน่ะไม่เคยอยากให้พี่ปองน่ะสึกเลยนะ ดิฉันน่ะไม่อยากให้พี่ปองสึกดิฉันน่ะอยากให้แกอยู่เป็นพระเพราะว่าบุคลิกภาพหรือว่าอะไรต่างๆแกเหมาะกับความเป็นพระราศีเอยอะไรความสง่าอะไรเงี้ยแกเหมาะที่จะเป็นพระแกเป็นพระแล้วแกมีราศีมีสง่ามีราศีแล้วก็เป็นพระที่คนศรัทธาเคารพเพราะว่าเพราะว่าแกสร้างเสียงหัวเราะให้ความสุขสอดแทรกธรรมะกับคน ดิฉันก็งงตอนที่ดิฉันสึกออกมาแล้วดิฉันก็ไม่คิดว่าแกจะสึกตามเพราะว่าตอนที่ตอนที่คุยกันน่ะแกบอกว่าเออไพวันออกไปก่อนเลย ไพวันน่ะออกไปก่อนเลยนะไพวันออกไปก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเอออาตมาอีกสักสองสามปีเดี๋ยวค่อยตามออกไปตอนแรกถ้าใครไปฟังที่แกให้สัมภาษณ์นะแกพูดแบบนี้ว่าอีกสองสามปีแกถึงจะค่อยตามออกไปเออเราก็ดีใจว่าแกคงยังไม่มีแผนสึกสึกหรอกอะไรหรอกแล้วเราก็คิดว่าไม่เป็นไรต่อให้แบบเราสึกมาแล้วอ่ะพี่เรายังอยู่พี่ปองยังอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็ มีกิจกรรมมีอะไรเงี้ยก็ tag team กัน tag คู่กันเออก็เหมือนมันมีแรงกดดันหลายเรื่องมันน่าจะมาจากแรงกดดันด้วยแหละอะไรด้วยแหละตอนนั้นแล้วก็ทำให้แกลึกๆอ่ะถ้าเป็นแบบที่แกโพสต์ก็คือแกไม่ได้อยากสึก ถ้าแกสึกโดยที่แกไม่ได้อยากสึก เมื่อสึกโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากสึกอ่ะมันจิตมันก็อาวรณ์นะคนเราอ่ะ จิตมันก็อาวรณ์แล้วก็พี่ปองอ่ะเขาออกมาตอนที่อายุเขาเลขสี่แล้ว พี่ปองเขาออกมาตอนอายุที่เขาเลขสี่แล้วฉะนั้นการที่เขาจะแบบมีไฟมีอะไรอ่ะมันก็มันก็ มันก็น้อยกว่ากว่ากว่าคนวัยแบบดิฉันน่ะ ตอนนั้นน่ะที่ดิฉันเห็นที่แกที่แก ที่แกครั้งแรกนะที่จะที่จะไม่รู้ว่าแกถ่ายหนังเรื่องแกถ่ายหนังเรื่องเรื่องหอแต๋วแตกนะ ที่แกถ่ายหนังเป็นพระดิฉันคิดว่าแกกลับไปบวชจริงนะดิฉันแบบน้ำตาซึมเลยนะ ดิฉันอยากเห็นภาพแกอยู่ในผ้าเหลืองพอแกใส่ผ้าเหลืองปุ๊บเหมือนแกดูมีราศีเลยอะ
นอกจากนี้นะคะแพรรี่ก็ยังเผยอีกว่าคิดว่าถ้าแกกลับไปบวชได้ก็คงจะดี และด้วยความที่มีคนรักคนศรัทธา และการครองตัวของแกเชื่อว่าแกน่าจะเป็นที่นับถือศรัทธาของผู้คนได้ ยังกอบกู้ศรัทธาของผู้คนได้อยู่ เชื่อว่ายังทำได้ค่ะ พูดถึงเรื่องพฤติกรรมเสียหายตอนเป็นพระแกก็ไม่เคยมีเลย เพราะเดินสายบรรยายทำงานเพื่อศาสนามานานหลายสิบปี และคนก็ยังคงศรัทธาอยู่นั่นเอง อันนี้ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นของแพรรี่ไพรวัลย์เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองละค่ะ